เดี๋ยวก่อนจะไปเกาะใหม่ขอโชว์ skill หน่อยละกัน Portal Blade บุ้ม Portal Blade เฉย <laughs> ชื่อมั่วไปเรื่อยโอ้เหลือจะเชื่อ นี่ Chest Opening Chest Opening <laughs> โอ้ยพี่เป็นอะไรของพี่วะเนี่ยพูดมั่วพูดซั่วนะฮะ Dragonshop ร้านจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันราคาโดนใจ มี ไอ ดี ไก่ตันให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไก่ตันโมจิตื่น ดาบคู่ เผ่า วี สี่ ไก่ตันผลเสือ และอื่นๆ อีกมากมาย ลองมาเลือกกันได้ที่ร้าน Dragonshop ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลย เอาละครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับพี่ในร่างลูฟี่เทพนิกะนี่เลยนะฮะ วันนี้เราจะเอาดาบ Midnight Blade นะฮะ เห็นไหมฮะ ข้างหลังพี่นี่ฮะเท่ๆเนี่ยฮะ อันนี้เลยนะครับ นี่พี่ได้ตีบวกมาแล้วนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าโคตรจะแรงนะฮะ พี่จะเอาดาบนี้นะครับไปเก็บเลเวลนะครับ ตั้งแต่เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยันเลเวล หนึ่งพันแปดร้อย เลยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บเลเวลกันเลยนะครับ แล้วก็น้องๆนะครับก่อนจะไปดูคลิปนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะฮะ ดาบนี้นะครับพี่บอกเลยว่าหาไม่ยากนะครับ แล้วโคตรเท่เลยด้วยนะ ซึ่งวิธีการหานะครับ เราก็ต้องไปที่โลกสองนะครับ ไปที่เกาะเรือผีนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยต้องผ่านมาอยู่แล้วใช่ไหมตอนที่เราเก็บเลเวลอ่ะเออแล้วมันจะได้เงินส้มมานะครับ เราก็ต้องไปตรงจุดที่มันมีตัวจิ้งจอกเก้าหางยืนอยู่นะครับ เพื่อทำการเช็คนะครับว่าเรามีเงินส้มเท่าไหร่นะครับ มันก็จะบอกแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเราใช้แค่หนึ่งร้อยเงินส้มเท่านั้นนะครับในการซื้อ การซื้อก็ง่ายๆครับ ไปแค่ห้องแรกนะครับ ที่มันมี monster ชุดแรกครับที่เราทำ quest อะเนาะห้องกลางนะ เนี่ยเราก็สามารถกดซื้อได้เลยนะครับ เพียงแค่หนึ่งร้อยเงินส้มเท่านั้นนะครับ ก็ได้ Midnight Blade สุดเท่มาครอบครองแล้วนะครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับ พี่ก็อยู่ที่เกาะสตรีแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บเลเวลกับเกาะสตรีนี้นะครับ จนกว่าจะเลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็อีกเลเวลเดียวนะ พูดเหมือนไกลอ่ะ เออ ประมาณนั้นนะครับ แล้วเราก็จะไปเกาะใหม่เนาะ ซึ่งบอกเลยว่าดาบของ Midnight Blade นะครับ skill แม่งเท่จัดๆเลยนะน้องๆทุกคน เดี๋ยวพี่จะใช้ให้ดูนะครับ แต่เดี๋ยวรอบแรกเนี่ย ฟันฟันธรรมดาไปก่อนนะ เออ แล้วบอกเลยนะว่าความแรงเนี่ย โคตรจะแรงอ่ะ แรงจัดๆอ่ะ แรงกว่าสามดาบโซโลอีกเหลือจะเชื่อเลย และเกาะนี้นะ เกาะสตรีเป็นเกาะที่ฟาร์มโคตรง่ายนะ แบบเราวนรอบนึงอ่ะ มอนแม่งเกิดใหม่แล้ว ถือว่าฟาร์มไวฟาร์มง่ายจัดๆเนี่ย skill Portal Opening โคตรจะเท่ เป็นการเปิดประตูมิตินะฮะ นี่ดูเซเซนแดนของพี่ บุ้ม ระเบิดตายคาที่ครับผมเลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วนะฮะตอนนี้ บอสยังไม่เกิดนะครับ เดี๋ยวเราไปเกาะใหม่กันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวก่อนจะไปเกาะใหม่ขอโชว์ skill หน่อยละกัน Portal Blade บุ้ม Portal Blade เฉย <laughs> ชื่อมั่วไปเรื่อย โอ้ เหลือจะเชื่อ นี่ Chest Opening Chest opening <laughs> โอ้ยพี่เป็นอะไรของพี่วะเนี่ยพูดมั่วพูดซั่วนะฮะ Portal opening วุ้ม เออตายซะ ฟาร์มยับยับมันง่ายตรงนี้ไม่อยากไปเกาะอื่นเลยมันฟาร์มง่ายจัดเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ Chest Dash บุ้มระเบิดตายเรียบร้อยครับผมไปเกาะอื่นดีกว่าเนาะ
Uh.
ที่นี่มันเกาะอะไรอ่ะทุกคนเกตทีต้นไม้ดี คืออะไรวะมันคือเกาะไหนในเรื่องวะพี่จำไม่ได้วะแล้วดูจากชื่อแล้วเป็นทหารเรือหมดเลยนะมันเป็นเกาะอะไรอ่ะเกาะที่ทหารเรือมาประจำการเหรอทุกคนช่างมันละกันฮะฟาดฟันไม่ยับครับเดี๋ยวเจอ portal opening ของข้าแล้วเองก็จะหนาวบุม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 เนี่ยโคตรจะหล่อ เอ้ามันไม่ตายเหรอเอ้าอยู่ไหนอ่ะ ฮัลโหลเอ้าอยู่นี่เหลี่ยมนะอันนี้แอบนะ ปู portal opening แม่งโคตรจะเท่แม่งโคตรจะจิ้วจิ้วจิ้วคือแบบแม่งเท่จัดอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวเจอ Chest Dash กูด้วยบอกเลยแรงจัดแรงพอกันบุ้มระเบิดตายโอ้โหโคตรอลังการนะมันโคตรสะใจเลยเวลาเราฟันแล้วมันแบบเป็นกากบาทระเบิดขึ้นมานะแล้วมันแตกอะ Portal Opening จิ้วจิ้วจิ้วน่าเอาไปเล่นกับผลประตูเนาะหรือผลรอก็ได้นะน่าจะ work น่าดู ผลรอคืออะไรวะผลโอเปโอเปเออ Portal Opening ปะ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 ตายฮะเอาไม่ตาย Portal Opening ฟุ่ม สะใจจัด Portal Opening อีกดอก cooldown ไวด้วยนะจะบอกให้ Portal Opening เอ้าเชสเซนเดทเฉย เชสเซนเดทดุม Portal Opening ต่อเลยละกัน <laughs> แม่งเล่นสะใจจริงว่ะทุกคนแม่งสนุกจัดเลยบุ้ม โคตรอลังการเนี่ยตายสา
A few moments later.
ไม่ตายเถอะรู้สึกว่าเก็บเลเวลยากเหลือเกินนะช่วงนี้กว่าจะเลเวลตัน ยากลำบากมาก ลูฟี่ของเราต้องสู้ต่อไปเทพนิกะ มีหางกระต่ายด้วย หางกระต่ายชัดเกินเรียบร้อยฮะเน็ตหลุด <laughs> เหลือจะเชื่อ
Uh.
โอ้พี่ลืมบอกไปนะครับก็ตอนนี้นะครับแชทของทางเพจ Facebook นะครับบางเพจเนี่ยมันล่มนะครับเออแล้วน้องๆบางคนเนี่ยอาจจะไม่เล่น Messenger หรือเปล่าเพราะว่ามันขึ้นว่าบุคคลนี้ไม่สามารถเออไม่ใช่สิบุคคลนี้ไม่ได้เล่น Messenger นะครับทำให้พี่เนี่ยไม่สามารถส่งข้อความตอบกลับน้องๆบางคนได้นะครับเออก็ใครที่แบบได้รับรางวัลนะครับหรือว่าอยากพูดคุยกับพี่นะครับแล้วก็คนที่ได้รับรางวัลไอ้พวก อ่ารหัสนะครับได้รับรางวัล ไอ ดี เนี่ย ก็ติดต่อถ้าพี่ไม่ตอบในเพจนะครับก็ติดต่อใน Discord ของพี่ได้นะครับ พี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้ว Discord กลุ่ม Discord ของช่องเรานะครับ ของน้องๆ เอฟ ซี นะครับก็จะมีน้องๆอยู่ในนั้นพูดคุยกันได้นะหรือว่าชวนกันเล่นเกมก็ได้นะครับใครหาไม่เจอนะครับก็ไปที่หน้าช่องของพี่นะครับแล้วก็ไปที่ตรงที่เขียนว่าชุมชนนะครับมันจะมีลิงก์ Discord ที่พี่ทิ้งไว้อยู่นะครับก็สามารถกดคลิกก็ไปคุยได้เลย ตอนนี้อยากเป็นเผ่ามนุษย์มากเลยว่ะ เผ่ามนุษย์มันจะเก่งมันจะเท่แค่ไหนเชียว มีใครเคยเล่นเผ่ามนุษย์บ้างครับเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกได้นะครับว่าข้อดีของเผ่ามนุษย์เนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ เออพี่อยากเล่นจัดเลยอะ บุ้มนี่เป็นไงพลังแห่ง Midnight Blade เอาล่วงไปแล้ว โบ โคตรจะเท่ เมื่อไหร่จะเลเวลตันครับเนี่ย เมื่อเลเวลตันเมื่อไหร่นะพี่จะแบบกินผลปีศาจทุกผลเลย แล้วก็แบบไปทำผลตื่นให้ครบทุกผลเลยนะฮะ เอาแบบตึงๆอ่ะ เพราะว่าถ้าทำตอนนี้ก็เสียดายไงแบบ กลัวแบบพอเราไปกินแล้วใช่ไหมมันก็จะไม่มีผลพระมาเวลไง เออเราก็ลำบากนะเวลาเดินเล่นในเมืองเงี้ยก็โดนล่าฆ่าหัว โอ้โหกูเหลือจะเชื่อ อยู่ยากจริงครับ มีแต่คนไล่ฆ่า
A few moments later.
เย็ดเคนี่เราต้องไปตีทหารเรือที่ใช้ผลกิโลกิโลหรือนี่มันเป็นใครวะ จำไม่ได้จริงผลกิโลกิโลนี่ของทหารเรือเหรอ มันทำไมถึงเป็นทหารเรือล่ะคนเนี้ย ขออนุญาตตัวเล็กขออนุญาตตัวเล็กฟึบนี่เพื่อโชว์ความเท่ ความแอค อืม กิโลกิโลผลกิโลกิโลโอ้ยอุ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 ้ย ลูฟี่อย่าเพิ่งอือเป็นไงล่ะพลังแห่ง Midnight Blade บึ้ม portal opening เย้ อย่างตึงอุ้ย น่าเล่นกับผลประตูมิติว่ะเนี่ย ฆ่ามันฆ่ามันโอ้โอ้ portal ยา นี่โคตรจะเท่เอาหาย เฮ้ยผลกิโลนี่อ่ะตายซะ โอ้ยกระจอกเกิน ยาวๆไปฮะยาวๆใกล้แล้วใกล้เลเวลพันแปดแล้วใกล้ตรงไหนวะเนี่ย บอกเลยว่า Midnight Blade นี่แบบ rework มาใหม่แล้วโคตรโดนใจ แบบน่าจะเป็นการ combo ที่โคตรมันเลยนะถ้าเล่นกับผลตึงๆนั่นนี่อ่ะ พี่คิดไปแล้วว่าพี่จะเอาไปเล่นกับผลโอเปโอเปของรอนะฮะ น่าจะตึงน่าดู รอเวลตันแบบ กินผลปีศาจยับยับกินให้ครบทุกลูก ปุ๊บ ไม่ไม่ต้องเดินนะฮะอือหือ โบ โอ้โหโคตรจะเท่ ตาย แรงจัดประหยัดจริง ว่าจะเติมซื้อดาบโยรุอ่ะทุกคนว่าไงคุ้มไหม ยังได้อยู่
Uh.
อะไรวะน่ะเอ้าใครมาตีผมวะเนี่ยคนดูเอ้ากำลังเวลอยู่เฮ้ย ไอ้เชี่ยไอ้พวกนี้แม่ง จะเอาให้ได้เว้ย มาจิมา ถึงกูจะไม่เก่งแต่กูก็พร้อมสู้ มาเลยไอ้นุ่มมึงมา มึงมา มึงกับกูใครตายก่อนอะมา หนีไปไหนอะโอ้หนียังหมา หนีไปไหนอะ อืมตายซะไอ้กระจอก <laughs> โทษทีฮะอินไปหน่อยอินไปหน่อยฮะไอ้เหี้ยหัวร้อนผมก็ฟาร์มผมอยู่ดีๆนะฟาร์มอยู่ดีๆก็มาตีก่อนผมไม่ชอบเลยพวกที่มาตีคนที่เหม่อเนี่ย ถ้าผมพร้อมสู้อ่ะเออแบบมึงมา พี วี พี กันอะไรเงี้ยอ่ะกูว่าไปอันนี้กูเหม่ออยู่ไงเออ ผมกำลังแบบเปิดคลิปอัดจอทุกคนแม่งก็มาตี เหลือจะเชื่อสงสัยอยากวัดพลังฮะเจอพลังแห่ง Midnight Blade เข้าไป ฟันคอแทบหัก ก็ตอนนี้เราไปเกาะใหม่กันได้แล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มเกาะต่อไปเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกาทรายฮะอะไรวะนะ วันนี้เราต้องเวลหนึ่งพันแปดร้อยไอโมจิมันไปไหนละ <laughs> น่าจะอายน่าดูเปิดก่อนด้วยนะเปิดก่อนได้ปูดอันเนี้ยไม่ใช่เปิดก่อนได้เปรียบ เจอลูฟี่ร่างเทพดิกะพร้อมกระดาบ Midnight Blade เข้าไปหรือต้องเรียกว่าน็อกฮะ
เออ
ผลโมจิดีกว่าล่ะมันมาอีกแล้วมันไปไหนวะน่ะ เออมันก็นิสัยดีอยู่มันตีเราครั้งเดียวไม่มาตีแล้วขอโทษที่ด่านะวัยรุ่นเออตอนนั้นแบบพอดีข้าหัวร้อนไปหน่อยว่ะ <laughs> เจอเยอะครับผมเจอเยอะ เล่นๆอยู่เดินๆอยู่ก็โดนตีตายฮะเลยหัวร้อนไปนิดได้ไหมล่ะ Portal Opening อ่าใครใครมาวะนะ มันจะมาฆ่ากูไหมนะ <laughs> โอ้ฟาร์มอยู่เพลินๆนี่ระแวงนะ ว้าบว้าบแมบแต่มันเป็น skill แบบเดี่ยวๆเนาะเหมาะกับ พี วี พี มากเลย แต่ไม่ค่อยเหมาะฟาร์มเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันแบบไม่หมู่ไงมันไม่ เอ โอ อี เฮ้ยใกล้แล้วเวลพันแปดอยู่ตรงหน้าอยู่ตรงหน้า โบ พ่อหนุ่มดาบยักษ์ลูฟี่ กระโดดเข้าไปลูฟี่พุ่ง ได้สองเวลเลยปะเนี่ย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ นี่ไงเวลพันแปดแล้วเหลือจะเชื่อ Midnight Blade ของผมเยดดูแว่นดิโอ้ ถอดก่อนถอดก่อน ไม่ไหวไม่ไหวกับแว่นจริง โอ้โหในสุดเราก็ทำ quest ของวันนี้สำเร็จนะครับโดยการใช้ Midnight Blade นะครับฟาร์มเลเวลตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยันเลเวล หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะ ก็หนึ่งร้อยเลเวลนะครับค่อนข้างที่จะนานแบบนานมากเลยนะกว่าจะเวลตันเนี่ยพี่คงต้องฟาร์มอีกหลายวันนะครับกว่าจะเลเวล สองพันห้าร้อย ใช่ไหมตอนนี้มัน สองพันห้าร้อย หรือว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบ วะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวรอ ก็ต้องทำไปเรื่อยๆครับ <laughs> จนกว่าจะเวลตันนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราเอาดาบอะไรมาฟาร์มกันดีอะ เอาดาบนี้ไหมเรนโงคุไหมหรือดาบเซเบอร์ดีเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะเอาเป็นว่าวันนี้นะครับพี่ก็ได้ทำการทำ quest สำเร็จแล้วนะฮะก็เดี๋ยวต้องขอตัวลาน้องๆทุกคนไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับอ๋อและที่สำคัญนะครับน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะมีรหัสมาแจกอีกนะครับก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้แบบกดกระดิ่งไว้เนี่ยเวลาพี่อัพคลิปเนี่ยมันจะไม่แจ้งเตือนนะครับน้องๆอาจจะไม่รู้ว่าเออพี่แจกรหัสนะอาจจะมาไม่ทันนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย